สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoyingtarot นะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า เขานะคะจะทักมาหาคุณก่อนหรือเปล่านะคะ โอเค มี2กองให้เลือกนะหญิงไม่ได้เตรียม item มานะหญิงขอเป็นการ์ดนะคะ ใบแรกก็คือใบนี้นะคะกองแรกนะ อันนี้กองที่2นะคะ เขาจะทักมาหาคุณก่อนหรือเปล่านะคะ โอเค ไปเริ่มที่กองแรกกันก่อนนะคะสำหรับใครที่เลือกกองนี้นะ มันมี2กองให้เลือกกอง1กองที่1กองที่2นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกองแรกกันก่อนนะคะ เขาจะทักมาหาคุณก่อนไหมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเค ขอดูสถานการณ์คุณและเขาก่อนนะคะ ว่าคุณและเขาตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะ Queen of Cups นะคะ เป็น Queen of Cups เนี่ยก็คือแบบอยู่ในอารมณ์ห้วงของความคิดถึงนะคะ คิดถึงอ่อนไหวคิดมากนะคะ ขอดูเพิ่มสิ Temperance นะคะ มันแปรปรวนอะอารมณ์แปรปรวนคิดวนแต่กับเรื่องเดิมๆนะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าไปไปกับกลับนะคะ The Tower นะคะ คุณอาจจะแบบ โกรธกันทะเลาะกันเลิกกัน something นะคะ แบบ ทำให้แบบมันมีอารมณ์โกรธหรือว่ามันมีประเด็นนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงนะ The Tower คุณอาจจะไปจับอะไรได้จากเขาโป๊ะแตกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ ทำให้ตอนนี้แบบคุณอาจจะห่างกันไปนะคะ อาจจะโกรธ อาจจะมีเรื่องที่แบบ รับไม่ได้นะคะ คือทั้งมันทั้งโกรธแล้วก็ทั้งแบบยังรักอยู่อะไรเงี้ยนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นอะ The Chariot คุณอาจจะดีลกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ มันมีใครสักคนหนึ่งอะที่ยังอยากจะ พยายาม ยังอยากจะ ไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวเขาที่หรือจะเป็นคนที่ทำผิดนั่นแหละนะคะ ที่ยังอยากพยายาม ที่จะปรับปรุง 9ถ้วย แต่ว่า อีโก้ <laughs> คำว่าอีโก้มันยังค้ำคอเขาอยู่นะ เขาอาจจะไม่ได้ action ในตอนนี้นะคะ อีกมองว่าสถานการณ์เหมือนว่าคุณงอนเขาอะคุณอาจจะงอนหรือว่าคุณอาจจะ ไปรู้อะไรมาแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ แล้ว เขาเองอะก็ไม่ได้อยากจะเลิกกับคุณอะเขาก็ยังอยากจะ ไปต่อแต่ว่าตอนนี้คือเขาก็รู้สึกว่าเขายังไม่อยากจะง้อคุณอะนะคะ แล้วทีนี้ดูว่า เขาจะทักมาหาคุณก่อนไหมนะ Two of Swords นะคะ Two of Swords ขึ้นมาเนี่ยหญิงรู้สึกว่าตอนนี้นะณตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ทักคุณมานะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นไพ่ที่แบบค่อนข้างมีอีโก้นี่คือใจเนี่ยคิดเหมือนกันนะคิดวนแต่เรื่องนี้เหมือนกันแหละว่าอยากจะง้อนะคะ อยากจะทักมาเหมือนกัน อยากจะทำให้มันจบๆไปนะคะ อยากจะให้มันเป็นเรื่องเป็นราวซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Two of Wands คุณอาจจะต้องรอเขาหน่อยนะคะ รอประมาณแบบ 1-2 เดือนนะคะ ที่เขาน่าจะ action มาในที่สุดนะคะ หญิงมองว่าเขาน่าจะทักมาแหละนะ แต่ว่ามันจริงๆ Two of Swords มันก็เป็นไพ่แบบการสื่อสารอยู่แล้วนะคะ แต่มันเป็นดาบก็คือ โอเค มีสายเข้านะคะ โอเค รออีกประมาณ 1-2 เดือนนะจ๊ะคนสวย เขาถึงจะทักมานะคะ <laughs> เหลือจะเป็นสุดหล่อก็ได้นะคะ Queen of Swords นะคะ มันเป็นไพ่ action แหละนะคะ ยังไงก็คงจะทักมา แต่ว่าอาจจะรอสัก 1-2 เดือนนะ อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ เขายังลังเลอยู่ว่าเขาจะทักมายังไงดี เดี๋ยวขอให้เขาไปคิดทบทวนก่อนนะคะ มี The Hermit ขึ้นมานะ ขอให้เขาได้คิดทบทวนว่าแบบเขาจะแก้ปัญหายังไงดี แต่คนนี้ฉลาดพอนะว่าเขาจะต้อง action มายังไง เขาถึงจะชนะใจคุณนะคะ Seven of Swords ในการไม่ action ของเขาเนี่ย ให้รู้ไว้เลยนะว่าเขาเนี่ยแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอดนะ แอบสืบเรื่องของคุณอาจจะทางโซเชียลนะคะ หรือว่าทางใดทางหนึ่งที่เขาสามารถที่จะรู้เรื่องราวของคุณได้นะ คนคนนี้เขาสามารถที่จะเขาเหมือนเขานิ่งอะแต่จริงๆเขาไม่ได้นิ่งเลยนะคะ เขายังแบบแอบมองดูคุณอยู่ตลอด แล้วหาทางหาวิธีที่จะทักมาอยู่ แต่ว่าขอให้รู้สถานการณ์แบบไม่อยากจะเสียฟอร์มจนเกินไปอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นจะ take time นิดนึงนะคะสำหรับกองนี้นะคะ แล้วทีนี้เรามาดูว่า บทสรุปมันจะเป็นยังไงนะคะ บทสรุป สามไม้เท้าก็คือต้องรอไปก่อนนะคะ บทสรุป 9 เหรียญนะคะ King of Cups นะคะ 5 เหรียญนะคะ Page of โอเค เมื่อกี้ก็คือ Page of Pentacles นะคะ ก็คือบทสรุปเนี่ยนะคะ คุณจะต้องรอไปอีกนิดนึงนะคะ ในการที่เขาจะ take action มาก่อนนะคะ แต่หญิงมองว่าไพ่เนี่ยก็ออกมาบอกว่าจริงๆคุณทักไปก่อนก็ได้นะคะ ถ้าแบบมันไม่อยากจะรอก็ทักไปก่อนก็ได้นะคะ เขาก็รอคุณอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าทางคุณคงไม่ทักไปคุณได้แต่รอ คุณรู้สึกว่าก็ไม่เดือดร้อนอ่ะ ก็อยากคุยก็ทักมาสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็จะทักมาแต่ว่า take time นิดนึงนะคะ สุดท้ายแล้วเขาก็จะทักมาหาคุณนะคะ แต่ว่า มันไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลารอนิดหนึ่งนะคะ โอเค ทีนี้ไพ่นะคะ อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรนะคะ8เหรียญนะคะ The Magician นะคะ8ถ้วยนะคะ The Emperor นะคะ Two of Cups นะคะ โอเค ไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำว่านะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะต้อง ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารแน่นอนนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณไม่ไหวนะคะ ถ้าคุณไม่ไหวให้คุณพักก่อนนะคะ หันหลังให้กับความสัมพันธ์ไปสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้ตัวเองได้กลับไปคิดทบทวนเหมือนกันนะคะ ไม่นานนี้นะคะ เขาก็จะ action มาหาคุณเอง เพราะว่าคุณสองคน Energy นะคะ เป็นคู่กันนะคะ มี Two of Cups ขึ้นมาหวานแหววมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำใจสวยๆไว้ดีๆไว้นะคะ ใจชื้นๆไว้นะคะ ไม่ต้องแบบร้อนรนอะไรมากนะคะ เป็นช่วงที่ทั้งคุณและเขาก็เคยผิดพลาดมาจะได้แบบห่างกันเพื่อที่จะได้คิดทบทวนนะคะ เรื่องราวที่ผ่านมามันต้องแก้ไขตรงไหนนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะสำหรับกองนี้เนาะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่ Oracle นะคะ Photograph นะคะ มันแบบเหมือนกับว่าคุณอาจจะ มีทั้งความทรงจำเก่าๆเยอะเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้คุณแบบคิดกับวนไปวนมา แต่ไพ่อยากจะแนะนำว่าคุณควรจะใส่อะไรใหม่ๆเข้าไปในชีวิตนะคะ ในความทรงจำนะคะ บางทีคุณต้องปล่อยเรื่องนี้ไปก่อนจริงๆอะ คุณต้องไปโฟกัสอย่างอื่นที่ไม่ใช่เรื่องนี้ไปก่อนนะคะ ให้เขาคิดทบทวนของเขาไปนะ อย่างว่าคนที่ผิดอาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ แล้วคุณก็ดูแบบว่า คุณไม่ได้ผิดทำไมคุณต้องทักไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาก็รู้นะ รู้ตัวว่าเขาผิดแต่ว่าอีโก้เขามันก็สูงอะไม่อยากจะยอมรับผิดนะคะ แต่ว่าเขาสุดท้ายแล้วเขายอมรับได้นะ ที่จะเป็นคน action มาหาคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเสียคุณไปนะ แล้วก็ด้วยพลังงานที่คุณเป็นคู่กันด้วยนะคะ แต่มันอาจจะช้านิดนึงก็ได้นะคะ Love Call นะคะ สุดท้ายแล้วเขาอาจจะเป็นคนโทรมาหาคุณเองค่ะ จะไม่ใช่ message ก็ได้นะ เดี๋ยวเขาจะมาแสดงออกนะว่าเขาแบบต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ เป็น Someone express love นะคะ a message of love thinking of you and letting you know นะคะเขาอยากจะบอกคุณนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะติดต่อมาหาคุณแน่นอนนะ เพราะในหัวเขาตอนนี้ก็คิดถึงวนเวียนอยู่แต่เรื่องของคุณเนี่ยแหละนะคะ ตอนเนี้ยเพียงแต่เขายังไม่ action ในเร็วๆนี้เฉยๆนะคะ ก็ ยิ้มยิ้มยิ้มไว้ได้เลยนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นกองแรกนะคะสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวก็ add LINE ID มาได้นะคะ ที่หญิงแปะไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะคะ โอเค ทีนี้กองที่2นะคะ ใครที่เลือกไพ่อันนี้นะ การ์ดใบนี้นะคะ มันอยู่ในห้องนอนในขี้เกียจไปหยิบ item ก็เลยมีให้ item ให้เลือกแบบนี้นะคะ โอเค มัน feeling มันกำลังมานะคะ โอเค ทีนี้ไปดูว่าความสัมพันธ์ของคุณก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์ของคุณนะมันเป็นยังไงถึงต้องรอ เขาทักมาหาคุณนะ Ten of Swords นะคะ มันจบไปแล้ว มันจบแบบเจ็บนะคะ จบแบบเจ็บ คุณเลิกกันอะ คุณอาจจะบอกเลิกกันไปเลย หรือว่าเขาก็อาจจะหายไปเลย หรือคุณอาจจะหายมาเลยนะ แต่ลักษณะมันก็เลิกแล้วก็ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะคะ แต่ยังเจ็บอยู่นะ อารมณ์แบบ ก็ยังไม่ลืมอะยังเจ็บอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวาง จริงปวดท้องอะ Eight of Swords นะคะ มันมีใครสักคนน่ะยังอยากจะอธิบายอะ ยังอยากอธิบายอยากพูด นะคะ Seven of Swords นะคะ ก็ บางคนอาจจะอยากพูด อยากจะรู้เรื่องราวของอีกฝ่าย ยังแอบส่อง หรือไม่ คุณสองคนก็เลิกกันไม่จริงอะเลิกกันแล้วก็ยังแอบส่องกันอยู่อะไรเงี้ยนะคะ แอบส่องแอบมองกันอยู่ ยังเป็นห่วงเป็นใย ยังอยากรู้เรื่องราวของกันและกัน หรืออาจจะอยากพูดกันใหม่ทั้งสองคนก็ได้ อยากกลับมาเริ่มต้นพูดให้อภัยแล้วก็แบบอยากจะมีโอกาสอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Queen of Pentacles นะคะ มันคิดถึงมันยังกังวลมันยังห่วงหาอยู่นะ คือยังไม่ยอมปล่อยวางอะถึงแม้จะจบไปแล้วอะนะคะ อยากกลับมาคืนดีกัน นะคะ คุณอาจจะอยากให้เขากลับมาคืนดีกับคุณ หรือแบบเขาก็อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณนั่นแหละนะคะ แต่ว่า มันพอมันคุณอาจจะเพิ่งจบกันก็ได้นะคะ เพิ่งห่างกันอะไรเงี้ย คุณก็เลยแบบยังไม่มีการ take action ใดๆทั้งนั้นนะคะ แต่หญิงว่าแนวโน้มมาสูงนะ ที่คุณจะได้กลับมาคืนดีกันอะ ทีนี้มาดูว่าเขาจะทักมาหาคุณก่อนไหมนะคะ อีโก้ก็มานะคะมันหน้ามันโหนกนะคะก็มานะคะ อาจจะยังนะถ้าเป็น9ถ้วยขึ้นมานะคะจะต้องดูไพ่ใบอื่นนิดนึง คล้ายๆกองแรกเลยอ่ะแบบขอชั่งใจดูก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยขอดูท่าทางท่าทีไปก่อนนะยังแบบอาจจะยังไม่ได้ติดต่อมาเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมต้องรออ่ะ รอให้โควิดระบาดหรือไงนะคะ Ace of Wands นะคะก็คือ ติดต่อมาแน่นอนนะแต่หญิงรู้สึกว่าก็คล้ายๆกองแรกเลยคือมันช้านิดนึงประมาณอาจเร็วสุดอาจจะ2วันหรือ2อาทิตย์นะคะแต่ถ้าช้าสุดเนี่ยอาจจะประมาณ2เดือนนะคะ 1-2 เดือนนะ The Moon ภายใต้การไม่ action อะไรนั้นนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่คิดถึงคุณนะคะเขาคิดถึงคุณตลอดนะ แล้วก็จะได้คุยกันแหละนะคะสุดท้ายแล้วเขาก็จะทักมาหาคุณ นะคะ เพราะว่ามันก็ยังคิดถึงอยู่มันยังมุฟไปไหนไม่ได้เหมือนกัน Energy คล้ายๆกองแรกเลยนะคะ9ถ้วยออกมาถึงแม้ว่าเขาจะมีคนอื่นนะ หรือว่าคุณอาจจะ เลิกกันเพราะเขามีคนอื่นก็ได้นะคะมันลับหลังนะมี9ถ้วยมี7ดาบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมี The Moon ด้วย อาจจะมีบางคนแอบไปกิ๊กกักกักอะไรของเขาก็ได้นะคะแล้วคุณอาจจะจับได้อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยเลิกนะคะแต่เขาก็ยังอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณนะคะ ทีนี้นะคะมาดูบทสรุปดีกว่าว่าถ้ามาคืนดีกันแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะมันเขาทักมาไหมยังไงนะคะ Temperance นะคะ ห้าเหรียญนะคะ The Sun นะคะ8เหรียญนะคะ Death เขาจะกลับมาแหละนะคะเขาจะกลับมานะคะมาง้อคุณนะมาตามหาคุณเพราะว่าเขายังทำใจไม่ได้ที่เลิกกับคุณยังคิดถึงยังอยากคืนดีนะคะแต่ทีนี้ ไพ่จบมันนั้นเป็นไพ่เดทนะคะคือแบบ มันก็มีโอกาสสูงว่าคุณกับเขาน่ะอาจจะ คบกันไปสักพักหนึ่งนะคะแล้วคุณต้องปรับตัวหากันมากๆนะเพราะว่าไพ่เดทออกมาเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณสองคนจะเลิกกันอีกนะคะแบบอาจจะหนึ่ง ถ้าเป็นตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยที่คุณเลิกกันไปเพราะว่ามันมีการนอกใจคุณอาจจะไม่เชื่อใจเขาแล้วนะคะแต่เขาก็ต้องการให้คุณเชื่อใจปัญหานี้มันจะทะเลาะกันอยู่ตลอดนะคะแล้วคุณก็จะเลิกกันอีกครั้งหนึ่งเพราะปัญหาเดิมๆที่คุณไม่ยอมปล่อยวางเนี่ยแหละนะคะ โอเคทีนี้มาดูว่า ไพ่นะคะอยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ 8 ดาบนะคุณไม่ยอมปล่อยวางนะคะ เราหรือระวังในเรื่องที่อาจจะไม่ยอมปล่อยวางหรือถ้าตอนนี้คุณบล็อกเขาอยู่นะจ๊ะ เขาก็ทักมาไม่ได้นะคุณก็อาจจะต้องปลดบล็อกเขานะคะ ถ้าคุณปลดบล็อกเขานะเขาก็จะมาทันทีเลยนะคะเขาแบบซอมเบิงอยู่เด้อนะคะเนี่ยแบบ แอบมองคุณอยู่ว่าแอบส่องแอบดูคุณอยู่ว่าคุณจะปลดบล็อกเขาเมื่อไหร่นะคะ จะได้กลับมาแน่ๆนะคะ ยังไงก็มาเขายังรักคุณอยู่จ้ะเป็นแบบอัศวินถือถ้วยมาชนะ คุณยังตัดกันไม่ขาดนะคะในช่วงนี้แต่ว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณแบบ ดีฟนะคะความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะดีฟแล้วนะคะ หรือว่า18บวกไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะถ้าคุณบล็อกเขาคุณก็ปลดบล็อกเขาก็จะมาทันทีเลยนะคะแล้วก็ พยายามประคับประคองนะคะความรักความสัมพันธ์ให้ดีเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะเลิกกันอีกนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมปล่อยวางเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะถ้าให้อภัยถ้าเลือกที่จะให้อภัยก็ให้อภัยไปเลยนะคะโอเคทีนี้นะคะมาดูคำแนะนำเพิ่มเติม นี่ไง คือถ้าคุณปลดบล็อกเขาอ่ะหญิงว่าคุณบล็อกเขาแน่ๆเลยนะคะ ถ้าคุณบอกเขาปลดปุ๊บเขาจะมาทันทีแบบ shocking news เลยอะนะคะ surprise เลยนะคะแบบ เขาจะรีบเลยอะไรเงี้ยแบบตอนคุณอาจจะโกรธเขามากอะตอนที่เลิกกันไปนะคะ ทันทีนะคะ sudden change นะคะ ไพ่ใบนี้มันเหมือนอารมณ์ว่าคุณต้องส่องใจตัวเองว่าคุณแบบยังรักเขาอยู่ไหมอ่ะ ถ้าคุณยังรักเขาอยู่อ่ะคุณก็ต้องปล่อยให้เขาแบบติดต่อมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ไง receiving what you need นะคะคือคุณต้องปลดปล่อยให้คุณแบบได้รับอะไรที่คุณต้องการอ่ะนะคะ หรือว่าคุณอยากจะจบคุณก็ไม่ต้องปลดบล็อกเขานะ ยิงขออีกใบหนึ่ง mask นะคะ บางทีอะนะมันเหมือนกับว่าแต่ไพ่ใบนี้ถ้าออกมาในสถานการณ์แบบนี้หญิงมองว่าคุณอาจจะ ไม่ได้ ใช้ คือคุณอยากจะให้เขาทำแบบหนึ่งแต่คุณแสดงไปอีกแบบหนึ่งคือคุณอยากให้เขาง้อแต่ว่าคุณก็บล็อกเขาไว้อะไรเงี้ยมันเขาก็ง้อคุณไม่ได้อะนะคะ ถ้าคุณอยู่อย่างนั้นจริงๆคุณแบบปลดบล็อกเขาเลยนะคะกองนี้นะเพราะว่าเขาจะทักมาหาคุณก่อนอยู่แล้วหญิงมองว่าที่แบบไพ่มันยังดูแบบรอเนี่ยอาจจะรอให้คุณปลดบล็อกก็ได้อะอาจจะไม่ได้เป็นที่เขาแล้วแหละนะคะสำหรับกองที่2นะ โอเคอันนี้ก็เป็น2กองนะคะสำหรับวันนี้นะขอบคุณที่เข้ามาเล่น Pick a Card ในวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ ชอบดูคลิปสั้นๆนะคะก็ไปดูที่ได้ที่ TikTok นะคะ TikTok นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ